ว่าจะไปพาพี่เติ้ลไปไหว้พระที่วัดอรุณ
แต่ว่า
ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ อาจจะทักทายทุกคนได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าขับรถอยู่ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะไปรับบอสนะฮะได้ข่าวว่าช่วงนี้บอสอยู่กรุงเทพ นะก็เลยว่าจะชวนบอสเนี่ยออกไปหาอะไรทำซะหน่อยก็ ลองมาดูนะฮะ1 วันเนี่ยที่อยู่กับบอส1 วันจะ มีอะไรให้ทำบ้าง
เดี๋ยวพี่
นะครับบอส
โอ้โห อันนี้คือถ่ายเลยเหรอพี่
ครับตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่สามแยกมิตรทาวน์นะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะพาบอสมากินที่ร้านเนื้อแท้ของพี่โตซีรีฟู เต็ม ก็ไหนว่าจะไม่หลอกกัน มาถึงร้านเต็มนี่หมายความว่าอย่างไร
เดี๋ยวกินเสร็จใช่ไหมทุกคนก็จะพาพี่เติ้ลไปร้านหนึ่งมันเป็นร้าน feel แบบว่ามีเค้กแล้วให้เราแบบว่าระบายสีเค้ก ก็คือจะเป็นเค้กที่กินได้นะทุกคนชื่อว่า Fun Cafe Bangkok
งั้นเดี๋ยวรอข้าวมาเดี๋ยวให้ดูว่าอาหารที่เรากินวันนี้เนี่ยหน้าตาเป็นไง
นะครับ
เช้าครับผม
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว
ตอนนี้
ก็เลยมาแวะกันซื้อกาแฟต่อเพราะว่า
เพราะว่าไม่ไหวจริงๆ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่เติ้ลเลี้ยงวันนี้
เฮ้ย ได้ถ้าน้องอยากให้เลี้ยงพี่ก็เลี้ยงได้ ปกติกินกาแฟอะไร
กิน cold brew
เฮ้ย คืออะไรวะ
มันเป็น feel แบบเท่าที่ผมเข้าใจนะเหมือนเป็นอเมริกาโน่เย็น
ปกติกูไม่ค่อยกินกาแฟนะแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวจริงง่วงมาก
ลองพี่ พี่จะรู้ว่ามันขม
อือฮึ ถึงแล
เนี่ย้ถึงแล้วนะครับ
ว เข้าไปร้านเลยดีกว่า
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาลองวาดรูปกันนะ
ว่าอะไรดีอ่ะ
โอ้โหจิตรกรนะครับจิตรกร มาแล้วหนึ่งดอกสองดอก พี่วาดเก่งเนาะ
อ่ะ
วาดรูปไม่ได้เลย
เคยชอบวาดรูปมากอะสมัยเด็กๆแล้วก็คือไปแข่งไปอะไรเงี้ยเลยนะ
ครับ
แอบโฆษณาเสื้อนิดนึง
อ่า
คือเราเวลาเราออกแบบเสื้อเนี่ยทุกเสื้อทุกตัวตั้งแต่เราทำมาเราทำเองหมดเลยนะ
อ่า
วาดเอง
Coffee or tea อันนี้กินได้ไหมครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่แถวเขาเรียกอะไรนะตลาดน้อยปะ
นี่มาแบบมาบ่อยมากแต่ว่าเดินได้ประมาณแบบนิดนึงก็หมดกำลังใจในการเดินละ
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือสี่พระยานะครับ
เออ
ว่าจะไปพาไตเติ้ลไปไหว้พระที่วัดอรุณ
แต่ว่า ไปไหว้พระโอเค
นี่นะครับ
โอ้โห
ร้อนมาก ไม่ไงขึ้นเรือ
อันนี้รถ
ที่เคยขึ้นปะ
เคย หลายครั้งอยู่ ตอนสมัย ไม่มีรถ เวลาแบบไปไหนมาไหนก็เนี่ย
นั่งเรือ
นั่งเรือเพราะมันถูกสุดด้วยตอนนั้นอันนี้นั่งมากี่ครั้งแล้วเรือ
นี่ครั้งที่สามครั้งที่สาม
ถึงแล้วจ้า
แล้วครับ
ถึงแล้ว
ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ สวยมาก มะกอกชื่อ original ว่ามะกอก
ชิงแค่สิ
ดี
เขียนเนี่ย
มีคนเล่นกับแมวนะครับ
ไปแล้ว ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินไป ร้าน Mother Roaster
โอเค
แต่จริงๆอ่ะเดินเลยร้านแล้วเว้ย
เอาไหน ร้านนี้เหรอ
เออเนี่ยร้านนี้
อ๋อมันปิดนี่
ฮะเออปิดจริง
โอ้ my god
ร้านกาแฟที่เราใจสั่นอ่ะ มันเป็นเพราะกาแฟหรือว่าแกฟ้า
แถวนี้มีแต่แบบว่า feel คนจีนเลย
ไอ้บอสคนอะไร
ไม่รู้ เฮ้ยนี่ผมหาตั้งนานค่อนข้างฮิตนะมุมเนี้ย ขอใช้รูปได้ปะ
สรุปก็คือ
ตอนแรกไปทุกร้านปิด แล้วทีนี้เราจะเดินกลับรถนะครับ แล้วก็มันบังเอิญมาเจอร้านที่ชื่อว่าปฏิมา อยู่ซอยแฟลตทรัพย์สิน
อือฮึ
ครับ
เป็นไงบ้าง
สดชื่นมาก ที่ผมสั่ง จำไม่ได้ แต่มันจะใส่แบบว่า
เชอรี่
เชอร์รี่ อร่อยครับ แล้วก็ ร้านสวยด้วยร้าน อันนี้ก็ราคา100 บาท
เอาจริงตอนแรกไม่รู้นะว่ามีร้านอยู่นี้ถ้าไม่ตั้งใจมองดีๆอะ
สวย
สวย สวย
มาครับ
มาล้างท่อหรือเปล่า โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้บอสมึงมากับดวงป่าวะ
พูดยากพูดยาก ทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งโยนโบเสร็จนะครับ ก็พี่เติ้ลก็ชนะไป
ผลเป็นไง
เขามาแรงจริงช่วงหลังๆนะ
เฮ้ยแต่ว่าบอสนี่พูดถึง ลูกสกรูนี่แบบ จากเบี้ยวๆก็ตรงทุกที
<laughs> ก็แรกแผนว่าจะกินข้าว แต่ว่าเปลี่ยนแผน
แต่ว่า ช่วงนี้ห้างปิดไวก็เลยว่าน่าจะดูหนังกัน
ครับผมใช่ซึ่งเรื่องอะไรเดี๋ยวไปเลือกอีกทีหนึ่ง
ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าลงไปก็จะถ่ายไม่ได้ละ ครับ
ครับผมก็จะขอปิดตรงนี้เลยแล้วกันถ้าอย่างนั้น
ปิดคลิปตรงนี้เลย
ใช่ก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผม แล้วเราก็ให้พวกเรามาทำอะไรแบบนี้ด้วยกันอีกนะ
ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าคอมเมนต์นะอยากกิจกรรมข้างหน้ามีอะไรช่วยไกด์บอกพวกเราทีนะครับเผื่อพวกเราเนี่ยจะได้ไปทำ
แชร์ ได้ครับ ใช่ครับ โอเค บ๊ายบายครับ